เอาครับนำท่านผู้ชมนะครับมากันที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับ มาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเกมคู่ระหว่าง TRAT FC นะครับซึ่งเป็นเจ้าบ้านก็เจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เอาครับเกมเริ่มครับ BG เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนะครับ แล้วก็วางเลยครับจักรพันธ์ไพสุวรรณเปิดโด่งๆไปโดนโมงได้โดยทิตาธร พรปรีชาออกบอลมาจังหวะนี้ทิตาธร ยอดโด่งๆมาให้กับลีดอร์โคเฮน กระชากมาลีดอร์เจอกับอีลาฟานลีดอร์โคเฮนลากไปได้และลูกนี้เปิดเข้ามาตรงกลางแม่จับบอลกันไม่อยู่แต่ยังมีแถว2ครับตามมาสลาวุธทองโกด ยิงลูกนี้มันหลุดกรอบออกไปครับ ธีรพงศ์เปิดติดเอาครับชวัตดักได้ชวัตไหลต่อมาจังหวะนี้เฟรดดี้ไปที่อิกซาน เสียจังหวะไปนิดนึงอิกซาน คืนกลับมาให้เฟรดดี้หวางเข้ามาทำชิงกันอภิสิทธิ์โอ้โห ยิงข้ามคานครับโดนบีบให้ยิงเร็วนะครับ บอลมาตั้งกันที่ เฟรดดี้ ให้แบบเหนือชั้นแบบไม่มองครับปรากฏว่าให้คู่แข่งแล้วจังหวะนี้ลุยขึ้นมาอาซูเบลโอ้โหกิติพงศ์ ออกมาแบบนี้อันตรายครับ โอ้โหออกมาแล้วไม่เจอบอลครับ
โอ้เสี่ยงมากเลยครับ จังหวะออกมาของกิติพงษ์ภูแถวเชือกเลยครับ
นี่ก็รอฟังข่าวกันอยู่ เบนอาซูเบล จะเอายังไง
คือลุ้นทั้งสองทีมนะครับ กิติพงษ์เองก็ลุ้นนะครับขณะที่ตราด FC เองก็ลุ้นมากเหมือนกันนะครับ สุดท้ายขอดู
แบบนี้ ต้องไปดูเองครับ
อาจจะเช็ครับหน้าด้วยนะครับ
แล้วก็มีเช็คล้ำหน้าอีก
เช็คใบแดงด้วยครับ
เอาครับอยู่ที่ดุลพินิจแล้วครับของผู้ตัดสินว่าจะว่ายังไงนะครับ เอาแล้วครับ
มาแล้ว
หลังจากดูแล้ว ถ้าดูจากกับกริยานี่แหม โอ้โหรอดไปแบบบุดบิด เนี่ยครับคือมันต้องดูด้วยว่าตัวสุดท้ายใช่หรือไม่ด้วยเพราะว่ายีราฟานี่ก็ตามเข้าไปขณะเดียวกันทิศทางของบอล เหมือนกับว่ามันจะออกห่างจากประตูไปจังหวะที่เขาจะ จิ้มบอลหลบไปนะครับ
มีเรื่องของทิศทางระยะแล้วก็น้ำหนักการฟาวล์นะครับดูครับ ดูจังหวะนี้ครับ หรือตัดช็อตล้ำหน้าออกไปครับตรงนี้ แล้วจังหวะฟาวล์ของกิติพงษ์ในฟาวล์แน่ๆครับ แต่ผู้ตัดสินอาจจะอ่านว่าอิรฟานเนี่ยดีเลย์กลับไปยืนในตำแหน่งที่เล่นเกมรับได้ทันนะครับ
และที่สำคัญคืออย่างทิศทางบอลเนี่ยมันจะออกไปทางริมเส้นนะครับ จังหวะที่เขาไปมันไม่ได้พุ่งตรงเข้าหาประตู สัญญาณมาพรปรีชา เปิดลูกนี้เข้ามาได้โมงโอ้โหรับไว้ติดมือเลยครับกิติพงศ์ อภิสิทธิ์เท้าซ้ายยังไม่เปิดเลือกที่จะเล่นเองก่อน คืนกลับมาให้เฟรดดี้ ยัดเข้ามาให้อภิสิทธิ์เลยอภิสิทธิ์เข้าซ้ายแล้วหักข้อเข้ามาชวัฒน์โอ้โหยิงไปติดเซฟครับของทัพพิชา
ดูครับจังหวะของอภิสิทธิ์ตบเข้าในครับแล้วชวัฒน์เนี่ยมาตามจังหวะเลยครับ ยิงไม่ดีครับชวัฒน์ ยิงไม่ได้ฉีกมากครับบอลพุ่งไปตรงตัวทัพพิชาอักษรศรีครับ
มองหาตรงกลางเฟรดดี้ชวัฒน์ อภิสิทธิ์ เท้าซ้ายเปิดยอดลูกนี้มาได้มงโอ้โหดูอีกซานโดนปัดทิ้งออกไปครับโดยทัพพิชา
อีกหนึ่งเซฟของทัพพิชาอักษรศรีนะครับเซฟนี้ปฏิเสธประตูของอิซานฟานดี้ครับ
พรปรีชา เปิดลูกนี้ไปเสาไกลมงได้แต่ว่าบอลมันยังไม่ไปไหนแล้วโอ้โหตวัดจริงลูกนี้โดยสลาวุธ ข้ามคานครับ
แล้วผู้สินกระเป๋าจบครึ่งแรกนะครับตราด FC ยังเสมอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดอยู่0-0นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
เอาครับกลับมาชมเกมในครึ่งหลังนะครับ BG ขยับเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้เอาตัวรุกธรรมชาตินะครับอย่างชนานันท์ป้อมบุปผาลงมาเล่นด้านขวาแทนไลฮันสจวตนะครับ จะเล่นกันติดชิดริมเส้นกันมากเกินไปหน่อยนะครับไม่มีจังหวะที่จะลากทะลุทะลวงไปเองมันทำให้บางทีอิกซานก็ไม่มีพื้นที่ที่จะเปิดเพราะว่าไม่มีตัวฉีกแนวรับให้ ตอนนี้มาดูกันครับหลังจากที่ปรับ1ตำแหน่งแล้วจะดีขึ้นไหมชนานันท์ สันติภาพยัดเข้าช่องนี้มาชนานันท์กระชากมา ชนานันท์ เลือกเข้ามาให้กับทางเฟรดดี้ เปิดออกมาลูกนี้ตวัดเข้ามาตรงกลางโดนเคลียร์ เป็นทางฝั่งของธีรพงศ์นะครับที่เคลียร์ออกไป ชาววัดขวางเข้ามาชนานันท์แตะไม่หลบมาไม่ผ่าน จะหลบนี่ไม่ผ่านด่าน2และจังหวะสวนขึ้นมาบ้างเรืองยศไปเองออกบอลมาทางด้านซ้ายเอาละครับจังหวะนี้ของพรปรีชา ไหลคืนเข้ามาให้เรืองยศ ออกขวาไปที่อาซูเบลยิงลูกนี้ข้ามคาน
โอ้สวนมาได้จบนะครับตราด FC ครับจากลูกยิงของอาซูเบลครับ
เปิดออกมาให้ลิดอร์ แตะหลบมาดื้อๆเลยเอาครับลิดอร์โคเฮนคนเดียวลิดอร์โคเฮน เข้าไปในกรอบแล้วเอายังไงเจอกับอิรฟานโยกตัดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เพื่อนก็ไม่พร้อมจะชาร์จเหมือนกันนะครับไม่คิดว่าแกจะเล่นเหลี่ยมนี้ ชาววัดยังไม่มีใครประกบ ออกไปทางซ้ายวัฒนากร กลับไปที่ชาววัด มองหาตัวอยู่หน้าแล้วเปิดเข้ามาแล้วลูกนี้ซานโอ้โห 1-0 เลยครับ เป็นทางฝั่งของ BG ปทุมครับได้ประตูขึ้นนำจาก Ikhsan Fandi นาทีที่ 61
โอ้เอาจนได้ครับอิกซานพอพื้นที่มันเปิดพอชนานันท์ลงมาเล่นเนี่ย ทำให้กองหลังของเจ้าถิ่นเนี่ยต้องหาตัวประกบเพิ่มนะครับ 1-0 แล้วครับ BG ขึ้นนำและเป็นประตูที่ 4 ของอิกซานในซีซั่นนี้ครับ เกมที่ 10 ในไทยลีกนะครับ ประตูที่ 4 แล้วช่วยให้ BG ขึ้นนำ 1-0 นะครับ
นวดอยู่นานเหมือนกันนะครับกว่าจะหาช่องเจอ
ดูจังหวะนี้ครับ เหลือบของชวัตนี่มาไทม์ไลน์เป๊ะเลยครับดูครับบอลตกพื้นเนี่ยยิงเลยครับ แล้วยิงเฉียบมากนะครับบอล ไปอีกเสาหนึ่งเลยครับ
เอาครับ 1-0 ครับ BG ได้ประตูปลดล็อกนะครับ บอลทางขวาธนาเศรษฐ์หาที่ไดโซ ไดโซลากมาไดโซ ออกขวามาให้ธนาเศรษฐ์ธนาเศรษฐ์เปิดพุ่งเข้ามาลูกนี้ลิโอโคเฮน1-1ครับได้ประตูตีเสมอนาทีที่ 68 ครับตราด FC
โอ้เอาจนได้ครับตราด FC ครับตีเสมอจากลิดอร์โคเฮนนะครับบอลเนี่ยผ่านมาแล้วเข้ามา tap in เข้าไปเลยครับ1-1ครับตีเสมอแล้วครับ
โอ้โห อย่างที่เรียนไว้ครับว่าธนาเศรษฐ์เองเนี่ยลูกเปิดจากด้านข้างเขานี่น่ากลัวนะครับ และเนี่ยก็ได้เปิด แล้วก็แซงมาเลยครับที่ดอโคเฮน
ดูครับจังหวะโค้งมาเนี่ยถึงเท้าเลยครับแล้วได้จ่อครับ ดูจังหวะนี้ครับ กิติพงศ์ตัดไม่ทันนะครับลูกนี้ไม่ตัดจังหวะแรกไม่ทัน
สันติภาพเองก็โดนแซงเข้ามานะครับ1-1ครับ มาว่ากันใหม่ครับ
เบอร์ 4ขอไปครับ
แกก็มา อีกสายนี่กำลังสนุกเลย
กำลังคึกเลยครับ
แม่ ก็ต้องเอามาพักไว้ด้วยแหละครับเพราะว่ายังมีเกมกลางสัปดาห์นะครับที่รออยู่แล้วก็ต้องให้ธีรศิลป์เคาะด้วยเคาะสนิท
ยิงลูกนี้จมูกดีมากนะครับอิซานฟานนี่
อ้าวตัดกลับมาอ๋อ ลูกนี้ยิงเข้าไปอ้าวเบนอาซูเบล นาทีที่ 71 โอ้โหจังหวะเปิดของชนะเศษอีกแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ BG ตัดมาปุ๊บนี่โดนประตูที่2
โอ้โห
โอ้โห
แล้วลักษณะเดียวกันเลยนะครับ คือประตูที่ตีเสมอได้ก็ได้แบบนี้ครับแล้วลูกขึ้นนำ 2-1 ของตราด FC นะก็มาแบบนี้เหมือนกันนะครับเป็นเบนอาซูเบลครับ
เมื่อสักครู่นี้คิดว่าภาพช้า <laughs> ว่าย้อน ไปประตูตีเสมอ โอ้ตัดไปทีไม่ใช่ ลิดอร์โคเฮนครับเป็นเบนอาซูเบล โอ้โห มันเจาะทางนั้นด้วยแต่เดี๋ยวต้องมาดูครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นประตู
ดูครับบอลยาวตรงนี้ครับ เปิดขึ้นมา แล้วจังหวะ speed มาตรงนี้แหละครับ เปิดโค้งนี่เต็มเท้าเลยครับจุดเดียวกันกับลิดอร์โคเฮนเลยครับ อย่างเช็คอยู่นะครับ
ได้ประตูครับ
ได้ครับ
โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้ตราดแซงขึ้นนำนะครับ2-1ครับจากเบนอาซูเบล เอาครับบอลของทีมเยือนดานิโล มาขวาสันติภาพแทงต่อขึ้นหน้าไปชนาทิพย์เปิดด้วยขวาเข้ามาลูกนี้ได้โมงโอ้โหธีรศิลป์โดนเซฟ โอ้โหทัดพิชาครับ เฟรดดี้ ยัดเข้ามาธีรศิลป์ให้ชนาทิพย์ไปที่สันติภาพ ออกไปขวาครับดานิโลฝากสั้นๆให้ชนาทิพย์ลากมาชนาทิพย์เข้าซ้ายชนาทิพย์หลอกขวามาแล้วก็ยิงลูกนี้ไปติดเซฟครับโอ้โห จะเลื้อยไปเลื้อยมาจนได้ยิงนะครับแต่ว่ามุมเนี่ยมันปิดแล้วนะครับ
ดูครับจังหวะลุยของชนาธิปสงกระสินครับเหลืออย่างเดียวครับเหลือจังหวะนี้เลยครับคนที่ปฏิเสธนี่เป็นทัศน์พิชาอักษรศรีอีกแล้วครับ
ชนาทิพย์ ให้สารัตไปที่ชนาทิพย์ไปที่ดานิโลแล้วชนาทิพย์จบโอ้โหไปตรงตัวครับของทัศน์พิชา โอ้ประสานกันได้ดีแล้วนะครับแล้วก็ได้จบเพียงแต่ว่าจบไปตรงตัวดานิโลกระชากผ่านมาได้แล้วหยอดเข้ามาโดนมงสกัดได้ครับโดยพิตาวี แต่ว่าเสียบอลให้กับบีจีแล้วลองยิงไกลลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งออกไปครับลูกยิงของพิธีวัฒน์โอ้ทัศน์พิชา ยังไม่หลับครับ สารัตเปิดขวาเข้ามาลูกนี้ได้มงโดยดานิโลข้ามคาน และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหตราด FC ครับ เก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับเฉือนชนะ BG ปทุมไป2-1